เรียนวิทยากรผู้ประกอบการและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับผู้ประกอบการทุกท่าน เข้าสู่การสัมมนาการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการในภูมิภาคที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดขึ้นในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านด้วยข้อมูลการค้าเชิงลึกของตลาดภูมิภาคอเมริกา ลาติน ยุโรป CIS แอฟริกา และตะวันออกกลาง การสัมมนาครั้งนี้เป็นภารกิจหลักของกรมในด้านการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ รวมถึงการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าและบริการ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวหลังวิกฤตการณ์โควิด รูปแบบการค้าหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะได้รับความรู้ใหม่ๆ และเทคนิคต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์จากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละตลาดให้สามารถนำไปปรับใช้สร้างโอกาสทางการค้าในการเจาะตลาดต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่ให้เกียรติกรุณาสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และสามารถนำไปต่อยอดทำการค้าเป็นผลสำเร็จ ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนต่อไป บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดสัมมนาการเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการณบัดนี้ขอบคุณครับ